สวัสดีค่ะวันนี้ห้องสมุดประชาชนอำเภอเสาไห้จะมาสอนวิธีการทำปุ๋ยฮอร์โมนนมสดค่ะ สูตรทำปุ๋ยฮอร์โมนนมสดเร่งแบบเร่งด่วนทำง่ายสะดวกรวดเร็วนำไปใช้ได้เลยทันทีไม่ต้องรอหมัก เห็นผลดีเร่งดอกเร่งผล ให้กับพืชผัก มีอุปกรณ์ดังนี้นมสด เครื่องดื่มชูกำลัง แล้วแล้วก็ผงชูรสยี่ห้ออะไรก็ได้มีขวดน้ำ มีแก้วน้ำ นะคะเราจะมาผสมปุ๋ยฮอร์โมนนมสดกันเราก็เทนมลงไปในแก้วนะคะ แล้วผงชูรสหนึ่งช้อนค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝานะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะพอคนเข้ากันแล้วพอคนเข้ากันดีแล้วเราก็นำมาเทใส่ขวดเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปทำการหมักในหนึ่งขวดนี้นะคะเราก็สามารถผสมกับน้ำสองลิตรเพื่อที่จะให้ได้ ไปฉีดพ่น กับ ต้นไม้ที่เราจะเร่งดอกเร่งผลหรือพืชผักที่เราจะใช้งานก็จะได้ออกดอกออกผล อย่างดีค่ะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเสาไห้ขอจบการนำเสนอแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ